ตอนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสใกล้จะมีอายุครบ 80 ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งไปสัมภาษณ์ เกี่ยวกับ ชีวิตของท่านผลงานที่ท่านทำลูกศิษย์คนนั้นคือพระประชาสารธรรมโม บทสัมภาษณ์ก็รวมพิมพ์เป็นเล่มหนานะเล่าไว้ในวัยสนธยา มีตอนท้ายเล่มนะท่านอาจารย์พุทธทาสก็ได้พูดถึงตัวท่าน ว่า ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้สนใจแล้วนะว่าจะบรรลุนิพพานหรือไม่ จะเป็นอรหันต์หรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในความสนใจไม่ได้อยู่ในความคิดแล้ว ตอนนี้ก็เพียงแค่ว่าอยู่อย่างไรไม่ให้เป็นทุกข์นะแค่นี้ก็พอแล้วท่านก็ขยายความว่านะก็คือช่วยผู้อื่นให้ ไม่ทุกข์ แล้วก็ตัวเองก็ ไม่ทุกข์ด้วยก็อยู่อย่างสุขสบาย แค่นี้ก็พอแล้วจะเป็นอะไรนะจะเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคามี หรือพระอรหันต์ก็ ไม่ได้สนใจแล้ว แล้วท่านก็พูดคล้ายๆว่าจะเหมือนกับจะสรุปว่า จะใช้ว่าสงเคราะห์นะพอจะสงเคราะห์ได้ว่าไม่มี ความต้องการหรือปรารถนาภพหรือความเป็นอะไร ว่างจากภพแล้ว ถ้าเราว่าตอนเป็นหนุ่มนี่ มันมีความอยากนะที่จะบรรลุนิพพานนะอยากจะเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าใครๆเขาก็อธิษฐานกัน เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรเป็นอะไรนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มี ความอยากแบบนั้น นะความอยาก เป็นอะไรนะหรือความ ปรารถนาภพ ก็เพียงแค่อยู่ อย่างไม่ทุกข์นะก็พอละ อันนี้เป็น คำพูดที่น่าสนใจ เพราะว่าท่านพุทธทาสเนี่ย เรียกว่าตลอดชีวิตที่ท่านทำมาเนี่ยนะคุณูปการอันนี้คือ การทำให้พระนิพพานเนี่ย มันเป็นอุดมคติ สูงสุดของชาวพุทธ คือถ้าไม่นับสายอาจารย์มั่นนะหรือว่าสายหลวงพ่อชา แล้วเนี่ยนะคนที่ทำให้พระนิพพานเนี่ย ได้รับความสนใจนะจาก ผู้คนทั่วไปโดยเฉพาะคนที่มีการศึกษานะชนชั้นกลางเนี่ยก็คือท่านอาจารย์พุทธทาสนี่แหละ เพราะว่าพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 นิพพานเนี่ยก็ถูกลดความสำคัญลงนะ พอๆกับนรกและสวรรค์ พุทธศาสนาก็ถูกทำให้เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นสัมผัสได้มีเหตุมีผล อธิบายได้ แล้วก็เป็นในเรื่องประโยชน์ในภพนี้ประโยชน์ในชีวิตนี้หรือว่าทิฏฐธรรมิกถะ ก็คือถ้าปฏิบัติธรรมรักษาศีลแล้วก็จะมีความสุข นะมีโชคมีลาภหรือว่าได้รับความ เคารพ ไม่มีคนเกลียดชัง ส่วนเรื่องที่ลึกไปกว่านั้นสูงไปกว่านั้นแม้กระทั่งสมาธิภาวนาก็ ถูกลดความสำคัญลง ก็จนกระทั่งท่านอาจารย์พุทธานี่แหละนะที่มา พูดให้เผยแพร่กันอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้วนี่สิ่งสูงสุดที่เราควรจะไปให้ถึงคือพระนิพพานนะเป็นสิ่งที่ ชาวพุทธเนี่ยควรจะไปให้ถึง ทำให้สิ่งที่เรียกว่าโลกุตตรธรรมเนี่ยมันเป็น สิ่งที่คน รู้จักมากขึ้นแม้กระทั่งหนังสือเล่มแรกของท่านเนี่ยก็คือตามรอยพระอรหันต์ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หลักธรรมเพื่อจะมุ่งไปสู่นะความเป็นพระ อรหันต์ ในคำบรรยายของท่านนะ ท่านก็พูดเยอะนะเรื่องนิพพานเนี่ย แต่ว่า พอถึงตอนท้ายๆชีวิตท่านเนี่ยหรืออาจจะ ก็ไม่ทราบเป็นมาเมื่อไหร่นะความคิดของท่านเนี่ยที่บอกว่าให้ความสนใจ ว่าจะบรรลุนิพพานหรือไม่เนี่ยมันไม่มีแล้วจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในความคิดไม่ได้อยู่ในความรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่าท่านได้ตระหนักว่า ในความอยากบรรลุนิพพานเนี่ยอยากเป็นพระอรหันต์เนี่ย แท้จริงมันก็ เป็นอุปสรรคนะในการเข้าถึงพระนิพพาน เพราะมันเป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะมันเป็นตัณหา เรียกว่าภวตัณหาคือความอยากเป็น เมื่อได้ ศึกษาปฏิบัติมากๆนะ ก็จะเห็นว่า ไอ้ความอยากบรรลุนิพพานอยากเป็นพระอรหันต์นี่แท้จริงคือตัวกิเลสเป็นตัวก่อภพ ก็เลยวาง แล้วท่านก็มา มองย้อนไปถึงชีวิตตอนวัยหนุ่มว่า ในตอนนั้นเนี่ย ที่อยากจะนิพพานก็คือทำตามเขาแหละ ไม่ได้รู้อะไรมาก เมื่อภาวนาไปถึงจุดหนึ่งก็ได้เห็นก็จะรู้ว่า ในความอยากนิพพานเนี่ยเป็นพระอรหันต์นี่ มันก็เป็นอุปสรรคขัดขวาง การที่จะเข้าถึงพระนิพพาน และที่ท่านพูดไว้นี่คือว่าก็อยู่อย่าง ไม่ทุกข์ก็พอแล้ว แต่ว่าท่านก็ขยายความว่าเนี่ยมันก็ต้องรวมถึงการช่วยเหลือคนอื่นด้วย ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะ และเราเองก็ไม่ทุกข์ อยู่อย่างไม่ทุกข์ก็พอแล้ว ให้ทำให้นึกถึง คำพูดของอาจารย์โกวิทนะ ในวัยชราเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วว่านิ้วกลมเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์ เคยไปสอบถามนี่นะไปสนทนากับอาจารย์โกวิทว่า ทุกวันนี้อาจารย์โกวิทเนี่ยมีความสุขกับอะไรมีความสุขกับการทำอะไร อาจารย์โกวิทเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็ คือ 3-4 ปีที่แล้วนะก็ป่วยแล้ว ป่วยมาเป็น10 ปีแล้วพาร์กินสัน ก็บอกว่า การไม่มีความทะยานอยาก ไม่มีความทะยานอยากไม่มีศัตรูคู่อาฆาตความอยากบรรลุธรรมก็ไม่มีในความคิดแล้ว อย่างนี้พอจะเรียกได้ว่าเป็นองค์ประกอบแห่งความสุข อาจารย์โกวิทนี่ก็ ทำความเพียรมาเยอะนะตั้งแต่เป็นพระ แม้สึกมาแล้วก็ เป็นศิลปินยังไงก็ยังสอนกรรมฐานแล้วก็ทำความเพียร แม้จะ มาเป็นลูกศิษย์เดิมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พุทธาแล้วตอนหลังก็มาปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนสึกแล้วก็ยังเดินตาม แนวทางหลวงพ่อเทียนในเรื่องการสร้างความรู้สึกตัว ก็เป็นท่านหนึ่งนะที่พูดถึงเรื่องของการบรรลุนิพพานไว้มาก ในงานบรรยายในงานสอน แต่พอถึงจุดหนึ่งนะก็ บอกว่าเนี่ยความอยากบรรลุธรรมมันไม่มีในความคิดนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความคล้ายกัน จะเรียกว่าโดยบังเอิญก็ คงไม่ใช่นะแต่ว่าเป็นความคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมายมากกว่า ที่ว่าเป็นความคล้ายกันโดยบังเอิญเนี่ย ไม่ใช่ก็เพราะว่า ก็มีเหตุปัจจัยนะก็คงเหตุปัจจัยคล้ายกันก็คือ เมื่อภาวนาไปทำความเพียรไปก็รู้ว่า สิ่งที่ควรทำก็คือนะ ปัจจุบันขณะอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่แบบไม่มีทุกข์เนี่ย อันนั้นก็พอแล้ว ส่วนข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรจะไปถึงหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าแรงผลักนะที่จะทำด้วยความอยากไม่มี ก็อยู่ด้วยความไม่ทุกข์ มีอะไรมากระทบก็แก้มันไป ขณะเดียวกันก็ ลด ทำความเพียรลดกิเลสลดตัณหาลดอัตตาไปเรื่อยๆอาจารย์กำพลก็พูดไว้คล้ายๆกันนะ ตอนที่ใกล้จะเสียชีวิตท่านก็บอกว่า บรรลุธรรมนะเป็นคำพูดนะ แต่ความไม่ทุกข์เนี่ยเป็นของจริง คือคนสมัยนี้ไปสนใจเรื่องการบรรลุธรรมเยอะ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นะจนลืมไปนะว่า อันนั้นมันเป็นสมมุตินะ เป็นพระโสดาบันเป็นสกิทาเป็นอนาคาทั้งพวกนี้สมมุติ ไอ้ของจริงเนี่ยคือความไม่ทุกข์ แต่ว่าคนก็ไปติดกับสมมุตินะก็อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ โดยที่ตัวเองก็ยังทุกข์อยู่ หรือว่าก็ยังปล่อยให้ความทุกข์มันเผาใจนะเพราะว่า กิเลสเพราะอัตตาอันนี้ก็ ทั้งสามท่านพูดคล้ายๆกันนะเนื้อหาสาระคล้ายๆกัน นะก็คือ เอาความไม่ทุกข์นี่แหละ อยู่อย่างไม่ทุกข์นี่แหละ ส่วนจะนิพพานหรือไม่จะเป็นโสดาบันจะกิทาอนาคา พระอรหันต์หรือไม่ก็ ไม่อยู่ในความสนใจของท่าน ก็เรียกว่าเป็นภาวะที่ ไกลจากไอ้ภาวะตัณหามากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ไม่ใช่ว่าท่านท้อถอยนะท่านเลิกทำความเพียรหรือว่า เรียกว่าหมด ไม่มีไฟแล้วนะ ถ้าไม่มีไฟคือไม่มีไฟตัณหานี่นะ น่าจะเป็นไฟตัณหาอย่างละเอียดนะ ก็คืออยากจะบรรลุนิพพาน อยากจะเป็นพระอรหันต์เนี่ย อันนี้ไม่มี ที่จริงแล้วนี่ถ้าเรามาทำให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่อง ความไม่ทุกข์มากกว่าการที่จะเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยมันดีกว่านะ นักภาวนาหลายคนก็อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่แต่ก็ปล่อยให้ใจทุกข์ แล้วไม่ได้คิดที่จะจัดการกับไอ้กิเลสที่มัน ทำให้ทุกข์เลย ตาก็ดีกิเลสก็ดี หรือเพราะภาวะตัณหาความอยากเป็น ที่จริงเนี่ยสำหรับ คนทั่วไปเนี่ย ในขณะที่ยัง ความเพียรไม่มากพอเนี่ย ในการที่มีพระนิพพานเป็นจุดหมายเนี่ยมันก็ดีนะ ถ้าหากว่า มีความซีเรียสมีความตั้งใจจริงจัง ว่าเราอยากจะบรรลุนิพพานนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเพียรนะ การที่คนเราเนี่ยมีเป้าหมายที่สูงเนี่ยนะ มันก็ช่วยทำให้เกิดความพยายาม แล้วก็มันช่วยทำให้ลดละอัตตาได้ สามารถช่วยทำให้กล้าทวนกระแสกิเลสได้ อย่าว่าแต่นิพพานเลยนะแม้กระทั่งสิ่งที่ต่ำกว่านั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรายึดถือนะเป็นเป้าหมายนะ มันก็ช่วยลดอัตตาช่วยทำให้อัตตาไม่ครองใจไปได้เยอะถ้าเราซีเรียสกับมันจริงจังนะ อย่างเคยเล่าเนี่ยศาสตราจารย์คนหนึ่งใน ประเทศอังกฤษนะมหาลัยออกซฟอร์ด เมื่อสัก60 ปีที่แล้วเนี่ย แกเป็นศาสตราจารย์ด้านสัตววิทยา มีชื่อมาก แล้วก็เป็นคนที่รักความรู้ ทำงานวิจัยทำงานเขียนงานบรรยายเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ แกให้ความสนใจ คือในเวลานั้นเนี่ยมันมี นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาจะเป็นชาวอิตาลีนะ เขาบอกว่าเนี่ยในเซลล์เนี่ยเซลล์ของคนเราเนี่ย มันมีองค์ประกอบชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Golgi apparatus มันคืออะไรก็อย่าไปสนใจนะ แต่ประเด็นคือว่าศาสตราจารย์ชาวอังกฤษคนนี้ แกไม่เห็นด้วย แกว่ามันเป็นทฤษฎีที่ ไม่ได้มีหลักฐานรองรับ คือสมัยนั้นมันไม่มีกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนะ ไม่สามารถจะมองเห็นได้ละเอียด แกก็เขียนแกก็บรรยายเป็นเวลา10 กว่าปีมันไม่มี เรียกว่าเป็นคนที่เสียงแข็งนะค้านในเรื่องนี้มาก เป็นที่รู้กัน และวันหนึ่งเนี่ยก็มี นักวิชาการหนุ่มชาวอเมริกัน คงยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ แกก็มาบรรยายที่คณะ ของ ศาสตราจารย์คนนี้ คณะวิทยาศาสตร์ คณะชีววิทยา และแกก็เอาหลักฐาน มายืนยันนะเป็นชิ้นเป็นฉากๆรอบเป็นฉากๆเลยนะ ว่าที่จริงแล้วโกเกียพาราตัสนี่มีจริง ศาสตราจารย์ชาวอังกฤษคนนั้นก็นั่งฟังด้วยนะ แกนั่งฟังจนตลอดเลยนะ แล้วก็ พอ นักวิชาการหนุ่มอเมริกันคนนั้นบรรยายจบ แกก็เดิน ศาสตราจารย์ชาวอังกฤษคนนี้ก็เดินไปหา ที่เวที ทีแรกคนนึกคิดว่าจะคงจะไปวิจารณ์คงจะไปค้านคงจะไปฉีกเป็นชิ้นๆนะ แต่ที่ไหนได้นะ แกกลับยื่นมือไป shake hand เขย่ามือ หนุ่มอเมริกันคนนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ย ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม นะผมเนี่ยผิดพลาดมาถึง15 ปี คือยอมรับในความผิดพลาดของตัวแล้วก็แสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณ แทนที่จะโกรธนะ เพราะว่า ถูกคล้ายๆว่า ถูกวิจารณ์ความเห็นของตัวเองถูกวิจารณ์ ถูกฉีกเป็นชิ้นๆก็ว่าได้ ธรรมดาคนก็ต้องรู้สึกเสียหน้า ต่อหน้าธารกันนันโดย คนหนุ่มซึ่งไม่มีชื่อนะแต่เป็นอเมริกันเป็นอาคันตุกะ เล่นมาวิจารณ์ผลงานฉันเป็นชิ้นๆแบบนี้นี่ ต้องจัดการ แต่ ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันคนนี้กันชาวอังกฤษคนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย ธรรมดาคนเราก็ต้องมีหน้ามีตานะ มีอีโก้มีอัตตา ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องโกรธนะ แต่ทำไมศาสตราจารย์คนนี้ไม่โกรธนะ ก็เพราะแก เป็นคนที่รักความรู้ เอาความรู้เป็นใหญ่ เอาความรู้เป็นใหญ่ ไอ้ตัวกูมันก็เลยเป็นเรื่องเล็ก เมื่อได้ความรู้ก็มีความสุข ก็มีความยินดี คนส่วนใหญ่เนี่ย แม้จะอ้างว่าเป็นนักวิชาการแต่ อาจจะไม่ได้ซีเรียสกับความรู้ ถ้าตัวกูถูกวิจารณ์ก็ต้องโกรธ แต่ศาสตราจารย์คนนี้เอาความรู้เป็นใหญ่ นั่นจึงไม่รู้สึกเสียหน้าไม่รู้สึกว่าโกรธ นั่นนี่ขนาดคนที่ ไม่ได้มุ่งนิพพานนะแค่เอาความรู้เป็นใหญ่นะ เขาก็ยังสามารถที่จะ ไม่ให้อัตตานี้เข้ามา อาละวาดได้ สามารถที่จะกำราบอัตตาหรือว่าหน้าตาเนี่ย ยิ่งถ้าเราเอาพระนิพพานเป็นเป้าหมายด้วยนะมันก็ยิ่งน่าจะ อย่างน้อยก็ทำได้พอๆกับเขาเนี่ย ก็คือว่าใครมากระทบ อาจจะโกรธ แต่ว่าพอนึกถึงนิพพาน แค่นี้เรายังโกรธเลยแล้วจะบรรลุนิพพานได้ยังไง มีคนมาพูดกระทบมีคนมาวิจารณ์ แค่นี้ก็โกรธแล้ว แล้วจะไปนิพพานได้ยังไง หรือว่าเวลาของหายเงินหายเสียใจ ของแพงด้วยโทรศัพท์เพิ่งซื้อมา 30,000 เงินถูกโกงไป100,000 กลุ้มเสียใจเลย แต่พอเรานึกถึงนิพพานโอ้ แค่นี้ยังไม่ผ่านแล้วจะไม่ผ่านได้ยังไง หรือว่างานมันล้มเหลวง่ายสำเร็จมีอุปสรรค ทำท่าจะไม่สำเร็จ ทำท่าจะพังขึ้นมา เสียใจบ้างโกรธบ้าง ถ้าคนที่เขาซีเรียสจริงจังเรื่องนิพพานนะ เขาก็จะปล่อยวางได้ว่า แค่นี้เรายังไม่ผ่านแล้วจะไปนิพพานได้ยังไง หรือว่านึกถึงศาสตราจารย์คนนี้ก็ได้โอ้นี่ขนาดเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ มีคนมาวิจารณ์เขาเป็นชิ้นๆต่อหน้าการต่อหน้าสารกำนันเขายังไม่โกรธเลย เพราะว่าเขาดีใจที่เขาได้ความรู้เพิ่มเติมใจเขาเปิดกว้าง เขาขอบคุณเพราะทำให้เขามีตาสว่างได้ความรู้มากขึ้น คนที่รักความรู้ก็จะไม่โกรธไอ้เรานี่รักนิพพานนี่จะไปโกรธได้ยังไงนะขนาดเราเป็นนักปฏิบัติธรรมแท้ๆนะ ยังสู้ ศาสตราจารย์คนนี้ไม่ได้นะเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมแต่ว่าเขาก็ไม่โกรธเลย ขณะที่เขา ไม่ได้มีความมุ่งมา่ปรารถนานิพพานอะไรแค่ อยากจะมีความรู้หรือว่าต้องการเผยแพร่ความรู้ให้มากขึ้น นั่นการที่คนเราเนี่ยนะถ้าหากว่า มีอะไรที่มัน เป็นสิ่งดีงามและยึดถือเป็นคุณค่านะมันช่วยนะ มันช่วยลดอัตตาช่วยลดกิเลสได้ ยิ่งถ้าเป็นพระนิพพานด้วยแล้วเนี่ย ถ้าซีเรียสจริงๆจริงจังกับมันจริงๆนะซีเรียสในนี้คือจริงจัง เจออะไรมากระทบนะ เจอใครทำอะไรไม่ถูกใจ มันก็จะปล่อยวางได้ เพราะว่า มันมีสติเตือนว่าจะโกรธไปทำไมนะ แค่นี้ยังไม่ผ่านแล้วจะไปนิพพานได้ยังไง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าอยากนิพพานอยากนิพพานมันเป็นแค่ คำพูดหรือแค่ความอยาก นะของกิเลส ไม่ได้จริงจังกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีอะไรมากระทบก็ โกรธพอมีอะไรสูญเสียก็เศร้า พอประสบความไม่สำเร็จ ก็โมโหหรือว่าพอมีอุปสรรคก็กังวล แต่ถ้าเรานึกถึงคำอาจารย์พุทธาว่า ถ้าอยู่อย่างไม่ทุกข์ก็พอ ตอนนี้ทุกข์หรือเปล่า โดยคิดถึงแต่นิพพานมองไปข้างหน้า จนลืมมองตัวเองว่าให้เราทุกข์หรือเปล่าตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังโกรธไหมตอนนี้เรากำลังเกลียดไหมตอนนี้เรากำลังเศร้าไหมตอนนี้เรากำลังกลุ้มไหมกำลังวิตกหรือเปล่า แก้ตรงนี้แหละ งั้นที่อาจารย์พุทธะว่าเนี่ย ความเป็นพระอรหันต์มันไม่ในความสนใจแล้ว แค่อยู่อย่างไม่ทุกข์ก็พอนี่ก็สำคัญนะ มันไม่ใช่เป็นคำพูดของคนที่หมดไฟนะแต่เป็นคนพูดของคนที่ ทำความเพียร อย่างไม่เลิกลาไม่หยุดหย่อน แต่แทนที่จะไป อยากโน่นอยากนี่ซึ่งเป็นเรื่องอนาคตก็ มาอยู่กับปัจจุบัน ตราบใดที่ยังทุกข์อยู่ก็แก้ทุกข์กัน ตรงนั้นแหละมันจะทุกข์เพราะตัณกามตัณหาทุกข์เพราะภวตัณหา หรือทุกข์เพราะวิภวตัณหาก็แก้ตรงนั้นจะทุกข์เพราะอัตตาหรือกิเลสก็แก้ตรงนั้นแหละนะ ไอ้ความไม่ทุกข์เนี่ยเป็นของจริงนะ ไอ้การบรรลุธรรมเป็นแค่คำพูด นะเป็นสมมุตินะ ถ้าอยากเมื่อไหร่มันก็เป็นภพเมื่อนั้น ความปรารถนาภพเนี่ย มันก็ทำให้ทุกข์นะ ความปรารถนาภพคือภวตัณหา ปรารถนาภพไม่ว่าจะเป็นภพหยาบหรือภพละเอียดมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ นั้นเรา มาทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ดี แต่ก็อย่างว่านะ สำหรับปุถุชนเนี่ยมันก็ต้องมีความอยาก แต่ถ้าเราอยากในสิ่งที่มันเป็นกุศล สิ่งที่เป็นความดีงาม แล้วก็จริงจังกับมัน มันก็ใช้เป็นเครื่องมือได้นะเป็นอุบายที่ช่วยลดกิเลสได้ อย่างที่บอกนะแม้กระทั่งคนที่เขาไม่ได้ปรารถนานิพพานเป็นคนโลกโลก แต่เขาปรารถนาความรู้ อยากจะ มีความรู้มากขึ้น เห็นความจริง ของโลกมากขึ้นเช่นความจริงของเซลล์ซึ่งละเอียดเล็กๆอยากจะรู้ให้มันมากขึ้น แล้วก็อยากจะขยายพรมแดนแห่งความรู้ให้มันกว้างขึ้น อะไรก็ตามที่ทำให้เขาได้ความรู้มากขึ้นเขาก็ทำแม้จะต้องเหนื่อย แม้จะต้องลำบาก อุปสรรคเยอะเขาก็ดิ้นรนไม่ยอมแพ้เพื่อให้มีความรู้มากขึ้นเพื่อขยาย หรือต่อยอดความรู้มากขึ้น มันก็มีหลายคนนะที่ เจอความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ไม่ยอมเลิก ทั้งที่ กิเลสมันอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เลิกสักที อย่างมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะชื่อ ริชาร์ด อเวอรี่เป็นคนพบว่าหวัดเนี่ยเกิดจากไวรัส แต่ก่อนเนี่ยคิดว่าหวัดเนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรีย ประเภทเดียวกับที่ทำให้เกิดปอดบวมเขาใช้เวลาเป็น10 กว่าปีนะ ก่อนจะพบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันเกิดจากไวรัส แต่ตอนนั้นเนี่ยมันค้นพบยากเพราะว่าไวรัสมันเล็กมาก มันเล็กกับแบคทีเรียเยอะเลย ไอตอนที่มีหวัด แพร่ระบาดทั้งโลกเนี่ยเมื่อ100 ปีที่แล้ว100 ปีพอดีเลยเนี่ย1917 คนตายไป 40-50 ล้านคนหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ย เรียกหวัดสเปนแต่ที่จริงหวัดมันมาจากอเมริกามากกว่า อเวอรี่นี่ก็ค้นคว้า แม้กระทั่งแม้หวัดมันจะโรควิกฤตหวัดมันจะผ่านไปแล้วก็ยังค้นไม่เลิก เพราะทดลองใช้ตัว sample เนี่ยมาเป็นร้อยๆตัวนะ กว่าจะพบว่าไอ้ตัวที่ กว่าจะพบความจริงก็ต้องใช้ sample ตัวที่160กว่า ซึ่งมันก็เป็นเวลา10 กว่าปี แต่เขาไม่เลิกนะเพราะอะไร เพราะเขารักในวิชาความรู้ต้องหาให้ได้ต้องค้นให้เจอ มันก็ยอมเหนื่อย นี่ขนาดคนที่เขาไม่ได้มุ่งนิพพานนะเขายังมีความเพียรมาก เพราะเขาจริงจังกับมันกับความรู้ ยากลำบากไงก็ไม่ท้อถอย หรือว่าถูกวิจารณ์ยังไง แต่ถ้าได้ความรู้ก็ยอมรับ ด้วยความยินดี ไม่รู้สึกเสียหน้านะอย่างศาสตราจารย์ ชาวอังกฤษ นั่นที่ถ้าเราเอาสิ่งที่เรียกว่านิพพานเนี่ยนะ เป็นเป้าหมายไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราใช้ให้ถูกนะโอ้มันช่วยลดอัตตาเราได้เยอะเลย เวลาเจออะไรมากระทบ ถ้าไม่นึกถึงนิพพานนี่โอ้มันโกรธอยากจะด่าอยากจะตอบโต้ แต่พอนึกถึงนิพพานโอ้ ก็รู้จักสงบอารมณ์ ต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่านให้ได้ เพราะแค่นี้ไม่ผ่านแล้วจะนิพพานได้ยังไง นิพพานนี่มัน เส้นทางยาวไกลแล้วก็ลำบากไปเยอะ เจอของหายเงินหาย จะไปโมโหจะไปเศร้าโศกเสียใจได้ยังไง นี่มันเป็นการบ้านชั้นประถม พานี่มันจะต้องเจอการบ้านชั้นอุดมศึกษาชั้นปริญญาเอกเลยนะ การบ้านชั้นปริญญาเอกนี่ผมมันยากกว่าการบ้านระดับประถม เยอะเลย และนี่ การบ้านระดับประถมเราไม่ผ่านแล้วจะไปหวังอะไรนะว่าจะ ผ่านระดับปริญญาเอก บางคนเนี่ยอยากนิพพานนะแต่ว่า ทำความเพียรไม่แค่ไม่กี่นาทีก็ง่วงแล้วง่วงแล้วก็ท้อ นะเดินจงกรมชั่วโมงนึงโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเมื่อย ท้อ อยากได้นิพพานอยากนิพพานนะแต่ว่า เจอนิดเจอหน่อยก็ไม่ไหว อันนี้มันแสดงว่าไม่ได้จริงจังแต่ถ้าคนจริงจังนะ เรื่องแค่นี้ฉลุยเลยผ่านไปได้ฉลุยมาก นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อย อัตตานี่มันจะเล็กลงทันทีนะถ้าหากว่าเรา มี พระนิพพานหรือสิ่งสูงสุดเป็นเป้าหมาย แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ถ้าว่าเรา มุ่งนิพพานด้วยอำนาจของกิเลสบางทีมันก็ทำให้ไม่ได้ จริงจังกับมันมาก มันแค่อยากเฉยๆจริงๆแล้วเนี่ยความอยากมีสองอย่างนะ อยากได้กับอยากทำ อยากได้นี่เป็นตัณหาล้วนๆเลย ไม่ว่าจะได้อะไรก็ตามได้เงินได้ทองได้คำสรรเสริญ ได้ความสำเร็จ หรือว่าได้นิพพาน ได้เป็นพระอรหันต์ อันนี้เนี่ยความอยากได้ว่าตัณหา สำคัญกว่าคืออยากทำ อยากทำนี่มันทำให้ มีความสุขกับการทำ ไอ้อยากได้นี่มันได้เฉยแต่ไม่อยากทำอยากทำเรียกว่าฉันทะ ถ้าเรา ทำความเพียรแล้วมีฉันทะนะมันก็ทำไปได้เรื่อยๆถึงหรือไม่ถึงก็ฉันก็ยังทำเพราะฉันทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา งั้นเปลี่ยนจากอยากได้เป็นอยากทำดีกว่านะ มีความสุขกับการทำความเพียร มีความสุขหรือว่ามีความใส่ใจกับการทำให้ ไม่เป็นทุกข์ หรือแค่อยู่อย่างไม่ทุกข์ก็พอแล้ว อยู่อย่างไม่ทุกข์ ส่วนจะถึงหรือไม่ ก็เป็นเรื่องอนาคตแต่วันนี้ มีทุกข์หรือเปล่า มีทุกข์ก็แก้ทุกข์ไป อันนี้ก็ เป็น ข้อคิดสำหรับนักปฏิบัติธรรม ชาตินี้คุณท่าน